สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลาแรก ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขเก้า หมายเลขสอง หมายเลขหก และหมายเลขสาม เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ ไปจับคู่ผสมกัน หรือไปรวมกับเลขของท่านตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สี่หก สี่ห้า และสองห้า เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เลขเด่นตัวแรก หมายเลขสี่ หมายเลขเจ็ด หมายเลขสอง หมายเลขศูนย์ หมายเลขแปด และหมายเลขห้า เป็นหกตัวเลขที่ใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปผสมกัน กับเลขของท่าน หรือนำไปจับคู่ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรกสี่สอง สี่แปด และห้าสี่ จะเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ท่านสามารถนำไปจับคู่ผสมกันได้ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสาม หมายเลขห้า หมายเลขแปด หมายเลขสี่ และหมายเลขหนึ่ง เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปผสมกัน กับเลขของท่านหรือจับคู่กันตามที่ท่าน ทำความเหมาะสม ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่เลขคู่แรกสามห้า และหนึ่งสาม เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะตัว จะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงเวลานั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบัน ที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์โหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้ฤกษ์ชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่ สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ